สวัสดีครับ ทีมชาติไทยและทีมชาติลาวต้องมาเจอกันในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ชุดรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 16 นาฬิกา โดยทีมชาติลาวสามารถผ่านเข้ามาได้ในฐานะทีมแชมป์ของกลุ่ม ทีมชาติไทยผ่านเข้ามาได้ในฐานะอันดับ 2 ที่ดีที่สุด ซึ่งการผ่านเข้ามาในรอบรองชนะเลิศของทีมชาติลาวนี้ ก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลลาว ด้วยผลงานแบบนี้ก็ทำให้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาว ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับทีมชาติชุดนี้ เป็นจำนวนเงิน 400 ล้านกีบ หรือว่า 1,200,000 บาท และหากนัดนี้ทีมชาติลาวสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ก็จะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มอีก 50 ล้านกีบ หรือว่า 150,000 บาท กับการมาเจอกันของทีมชาติลาวและทีมชาติไทยในครั้งนี้ ชาวลาวจะมีมุมมองความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เราลองไปฟังกันดูครับ ซึ่งการแสดงมุมมองของพวกเขาก็เป็นในฐานะของกองเชียร์ ซึ่งก็ต้องอยากให้ทีมของพวกเขาชนะอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่ามันก็ไม่ต่างกับที่คนไทยเชียร์ทีมชาติไทย ก็อยากจะให้ทีมชาติไทยชนะกันนะครับ เอาล่ะครับ ความคิดเห็นแรกของชาวลาวคนนี้ก็ได้มาแสดงเอาไว้ว่า สู้ๆนะ ขอให้ได้ชัยชนะมาครอง ความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมาครับ สู้ให้สุดๆไปเลย เป็นพลังใจให้ ทีมชาติลาวสู้ๆ จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจอย่างมาก ลาวสู้ๆ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ บวกหนึ่งหัวใจให้โค้ชพร้อมทีมงานและนักกีฬาทุกคน ความคิดเห็นต่อมาครับ สภาพจิตใจเราดีกว่า เราชนะมาส่วนไทยแพ้ให้เวียดนามมา และเขาพักน้อยกว่าเรา1วัน ลาวชนะเห็นเห็นลาวสู้ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ศึกครั้งนี้มีศักดิ์ศรีล้วนๆบอกเลย เดือดกว่าลาวาภูเขาไฟก็ฟุตบอลไทยกับลาวนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาสิ ฉันจะได้อยู่ในประวัติศาสตร์ชาติลาวยุคใหม่ หรือจะยังอยู่ในยุคเดิม ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อมาครับ นักเตะลาวดีเกือบทุกจุด เสียจุดเดียวคือเล่นบอลช้า เสียบอลง่าย แต่อย่างอื่นโอเคหมดแล้ว ชาวลาวท่านต่อมานี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเขาโม้นะ เขาก็เก่งจริงๆ เพราะคนลาวเรา 90% เสพข่าวบ้านเขาก็เลยรู้การเคลื่อนไหวของเขา ถ้าเข้าไปในกลุ่มของอาเซียนฟุตบอล ท่านจะเห็นว่าใครโม้กันแน่ แฟนบอลเวียดนาม แฟนบอลกัมพูชาก็ไม่ธรรมดา ก็พอๆกันนั่นละ ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าสามารถนำทีมชุดนี้ชนะไทยได้นี่ถือว่าเก่งที่สุด ความเห็นต่อมาครับ ทีมชาติไทยเก่งชนะยาก แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชนะนะ ลาวสู้ๆ ชาวลาวท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าสนับสนุนกันแบบนี้ นักเตะก็คงจะมีกำลังใจกันมากๆ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ บอลลาวเริ่มมีสีสันขึ้นแล้ว ความเห็นต่อมาครับ ขอให้ทีมชาติลาวทำได้ตามใจหวัง แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ทีมชาติลาวชนะ 3-1 เข้าชิงแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวสู้ๆทำให้เต็มที่แพ้หรือชนะมันเป็นเกมกีฬาเชียร์ลาว ความคิดเห็นต่อมาครับ ทีมอายุไม่เกิน 23 ปีอยู่ในกลุ่มอาเซียน ถ้าลาวเรามีโค้ชแบบนี้ มันก็ไม่แน่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดี เราได้โค้ชดีๆมาคุม และก็ได้แสดงออกให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นบันไดขั้นแรกที่เรากำลังก้าวขึ้น กองเชียร์ต้องเชียร์อย่างสุดใจ แต่ถ้าดีจริงๆ ต้องมีสปอนเซอร์จากบรรดาเสี่ยทั้งหลายเพื่อสนับสนุนให้นักกีฬามีกำลังใจขึ้นอีก ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อมาครับ เอาใจช่วยนักกีฬาลาวเราแพ้หรือชนะก็ทำเต็มความสามารถที่เรามี แค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว ที่ลาวเราเข้ามาถึงในจุดนี้ได้ ลาวสู้ๆนะ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ อยากให้ลาวชนะแล้วมาชิงกับเวียดนาม แต่โอกาสที่ลาวจะชนะไทยมีน้อยเกิน แต่ก็เชียร์แพ้ก็ขอให้สมศักดิ์ศรี ขอให้กองเชียร์ลาวอย่าไปว่าใครประเทศไหน ใครก็รักประเทศเขา ใครก็เชียร์ประเทศเขา อย่าดูถูก อย่าว่าเขา ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อมานี้ได้ว่าไว้แบบนี้ครับ สำหรับ U23 ลาวชุดนี้ และในปี 2022 นี้ จากฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยม มักจะมีโชคนำทางอยู่เสมอ ฉันคิดว่า U23 ลาวจะสามารถชนะไทยได้อย่างแน่นอน แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ เปรียบเทียบรูปเกมไทย การส่งบอล การครองบอล การทะลุทะลวง และความเข้าใจกันของนักเตะ อาจจะดีกว่าลาวเราอยู่ เพราะยังเห็นการส่งบอลทีมชาติลาวยังแบบขาดขาดเกินเกินอยู่ และจังหวะสุดท้ายยังผูกขาดเบอร์ 17 มาก ถ้าไทยเล่นบุกและแพ็คเบอร์ 17 ไว้ ลาวจะเล่นยาก แต่ยังไงก็แล้วแต่เชียร์ลาวเต็มที่สู้ๆ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ สู้ๆลาวมาถึงขั้นนี้แล้ว เจอประเทศไหนก็ขอให้เล่นให้สมศักดิ์ศรีเต็มที่ จะแพ้หรือชนะคอยว่ากันอีกที ความคิดเห็นต่อมาครับ สู้ๆนะ เชียร์สุดใจ แพ้หรือชนะไม่สำคัญอย่างน้อยเราทำได้เต็มที่ที่สุดก็พอ ความคิดเห็นต่อมาครับ การกีฬาเทคนิคดีกำลังใจสูง ครูฝึกดีมีผู้สนับสนุนมาก นักกีฬาก็มีจิตใจสู้ ก็เท่ากับโอกาสชนะสูง ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อมาครับ ลาวสู้ๆ เสือเหลืองมาเลเซียที่ทีมชาติไทยแพ้บ่อยๆ ทีมชาติลาวชุดนี้ก็ปราบมาแล้วตั้ง2เกม เพราะฉะนั้นสู้ให้เต็มที่เลย เพราะทีมชาติไทยชุดนี้ก็มีจุดอ่อนมาก และไม่แข็งแกร่งเหมือนกับชุดใหญ่ ความคิดเห็นต่อมาครับ ให้น้ำหนักทีมไทย แต่เชียร์และให้กำลังใจทีมลาว บวก1หัวใจ ความคิดเห็นต่อมาครับ รักทั้งลาวและไทย แต่ยังไงก็ขอเชียร์ทีมชาติลาวไว้ก่อน ลาวสู้ๆนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ เปรียบเทียบกำลังเทคนิคและประสบการณ์แล้ว ลาวเราเป็นรอง แต่กับลูกกลมๆแบบนี้ อันไหนก็สามารถเกิดขึ้นได้ ชาวลาวท่านต่อมานี้ก็ได้มาให้ทัศนะไว้ว่า ถึงจุดนี้แล้วไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งนั้น เดิมพันด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของชาติ มารยาทของคนลาวต้องสู้อย่างสมศักดิ์ศรีตามระเบียบและกติกาของฟีฟ่าที่วางไว้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวมีโอกาสแล้วเป็นแชมป์แน่นอนลาวสู้ๆ จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ มาเลเซียก็ผ่านมาแล้ว จงเชื่อมั่นในฝีมือของนักเตะและโค้ชส่งแรงใจเชียร์ ชนะไทยได้ถือว่ามือข้างหนึ่งจับถ้วยแชมป์แล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวทำได้แน่นอน คิดว่านัดนี้พบกับไทยครั้งนี้ จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทุกคนเลย 2-1 จัดให้ ลาวสู้ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ การสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆในสังคม เป็นกำลังอันหนึ่งที่สามารถกระตุ้นจิตใจนักกีฬาเราให้สู้เพื่อชัยชนะในครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ สำคัญที่จิตใจต้องสู้ ช่วยกันเล่นแล้วมันต้องสำเร็จแน่นอน แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาที่จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายในวันนี้ครับ ทีมชาติไทยเขาจะไปแข่งอยู่ที่ไหน เขาจะเข้าไปขอพรกับครูบาอาจารย์อยู่วัดก่อน จึงไปทำการแข่งขัน ส่วนมากเขาจะได้แชมป์ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อ แต่ยังไงก็ขอให้ลาวสู้ๆ ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดที่นำมาเสนอให้ฟังกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ